คำเตือน AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลอัปเดตผลของวันที่ 22 กันยายน 2024 ทีเด็ด 3 ตัว ประจำวันที่ 23 กันยายน 2024 มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ในรายการนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 วาเลเรนกาเจอกับอเลซุน FK เวลา 0 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของวาเลเรนกา 20 นัดหลังสุด ชนะ 16 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 57 ประตู เสียประตู 15 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอเลซุน FK 20 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 11 ยิงประตูได้ 26 ประตู เสียประตู 32 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของวาเลเรนกาชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 12 ประตู เสียประตู 3 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอเลซุน FK ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 12 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของวาเลเรนกาชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 16 ประตู เสียประตะ 4 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของอเลซุน FK ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของวาเลเรนกาจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60% จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.85 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.75 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของอเลซุน FK จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.60 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งวาเลเรนกาจะอยู่ที่ 67.3% ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งอเลซุน FK จะอยู่ที่ 13.6% ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 19.1%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งวาเลเรนกาอยู่ 2.70 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งอาเลซุน FK จะอยู่ที่ 1.35 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55% AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีม วาเลเรนกา มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ในรายการอังกฤษคาราบาว ครับ เชลซีเจอกับบาโรเวลา 1:45 นาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเชลซี 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 40 ประตู เสียประตู 31 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของบาโร 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 27 ประตู เสียประตู 27 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเชลซี ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 12 ประตู เสียประตะ 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของบาโร ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเชลซี จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.00 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.55 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของบาโร จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.35 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.35 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งเชลซี จะอยู่ที่ 89.7%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งบาโร จะอยู่ที่ 2.8%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 7.5%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเชลซีอยู่ 1.80 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งบาโร จะอยู่ที่ 1.60 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45% AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีม เชลซี มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ในรายการอังกฤษคาราบาว ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับวัตฟอร์ดเวลา 1:45 นาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ 20 นัดหลังสุด ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 48 ประตู เสียประตู 22 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของวัตฟอร์ด 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 30 ประตู เสียประตู 27 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 26 ประตู เสียประตู 2 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของวัตฟอร์ด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 5 ยิงประตูไปได้ 2 ประตู เสียประตู 26 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 11 ประตู เสียประตะ 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของวัตฟอร์ด ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.40 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.10 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของวัตฟอร์ด จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.50 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.35 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จะอยู่ที่ 81.3%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งวัตฟอร์ดจะอยู่ที่ 12.1%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 6.5%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 2.30 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งวัตฟอร์ดจะอยู่ที่ 2.00 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้